Who let the dogs out? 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 But the party was nice, the party was pumping.
สวัสดีครับ YouTube เอาล่ะ เรามาเจอกันอีกแล้วนะครับ กับครูบ๊องแบงค์นะครับ เอาล่ะ วันนี้ มีเด็กๆถามมาว่าครูแบงค์ครับ หนูอยากได้ สูตรวิธีคิดลัดบ้างนะครูแบงค์ทำเนี่ยไม่ค่อยมีวิธีคิดลัดเท่าไหร่เลยมีแต่วิธีคิดตรงๆนะครับครูแบงค์มีวิธีคิดลัดไหมมีนะครับเอาล่ะ แล้วเขาเรียก อยากจะยกกำลังสองเร็วๆนะครับแล้วก็อยากจะถอด root เร็วๆถามว่ามีวิธีการถอด root เร็วๆไหมมีวิธียกกำลังสองเร็วๆไหม ความจริงแล้ววิธียกกำลังสองเร็วๆมีหลายวิธีนะครับแล้วก็วิธีถอด root เร็วๆเนี่ยก็มีหลายวิธีแต่ว่าวิธีของครูแบงค์เนี่ยที่จะยกมาก็อาจจะเป็นอีกตัวอย่างหนึ่งละกันนะครับสำหรับคลิปนี้จะทำ3คลิปต่อเนื่องเลยหรือ2คลิปนี่แหละ แม่งงงแล้วกูนะครับเอาล่ะ ก็คลิปแรกก่อนละกันนะครับสำหรับคลิปนี้เดี๋ยวจะสอนวิธีการ ถอดรากที่3แบบเร็วๆโอ้ยบางคนบอกเฮ้ย รากที่3เนี่ยถอดยากจังเลย คิดยังไงวะมันมีวิธีถอดเร็วๆยังไงวะนะครับเดี๋ยวเรามาดูครับวิธีของครูนะครับรับรองว่าโคตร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 เร็วนะฮะเอาล่ะเฮ้ยเดี๋ยวก่อนวันนี้แต่งตัวแปลกๆปะ ปกติแต่ละคลิปนี่มาแต่ละรูปนี่ทุกสลุยนะครับโคตรหวานเลยนะฮะ พอดีมีคนเขา request มานะครับแบบอยากเห็นครูแบงค์แต่งตัวแบบดีๆบ้างนะครับก็ไม่รู้ดีแค่ไหนก็เลยจัดแบบนี้มาละกันนะครับสำหรับคลิปนี้ก็เลยเป็นแบบนี้เลยนะก็หวังว่าท่านคนนั้นจะพอใจนะครับเอาละทีนี้มาดูกันนะครับว่าวิธีถอดรากที่3แบบสายฟ้าแลบทำยังไงอ่ะไปดูเลยนะครับ
Okay.
เอางี้แล้วกันเดี๋ยวทำให้ดูข้อ2นะครับข้อ2เนี่ยนะครับเดี๋ยวครูจะถอดรากข้อนี้ออกมาเลยนะครับก็อย่างนี้ถ้าครูบอกว่า 4,000 กับ 96 นะครับถ้าถอดรากที่3เนี่ยจะได้เป็นอะไรนะครับครูรู้เลยครับว่าตัวนี้นะครับ ถอดรากที่3ออกมาแล้วเนี่ยมันจะต้องลงท้ายด้วย6แน่นอนฮะรู้ได้ไงวะลงท้ายด้วย6แน่นอน10 10 1,000 2 2 4 8,000นะครับอันนี้ต้องเป็นเลข16ยกกำลัง3แน่นอนนะครับเพราะฉะนั้นตัวนี้4096เนี่ยสามารถถอดออกมากลายเป็นเลข16เสร็จแล้วฮะอะไรวะ ทำได้ไงวะนะครับทำไมมันเร็วจังวะนะครับก็มีวิธีอย่างนี้ครับก่อนอื่นนะครับหนูต้องรู้จักก่อนครับว่า มันเกิดจากการสังเกตนะครับอันนี้เป็นวิธีของครูเองนะเว้ยเฮ้ยไม่ได้ลอกใครมานะอ่ะดู ถ้าหนูสมมตินะครูเอาตั้งแต่เลข0เลยนะถ้าเอา0เว้ยไปยกกำลัง3เว้ยแม่งจะได้เป็น0ถูกป่ะแม่งบ้าแล้วข้อถ้าเป็น1เป็น2เป็น3ครับถ้าครูจับยกกำลัง3หมดเลยนะ2 3 3 4 5ยกกำลัง3หมดเลยนะครับยกกำลัง3หมดเลยอันนี้คือเป็นสิ่งที่หนูต้องรู้อยู่แล้วนะครับ 6กำลัง3 7กำลัง3 8กำลัง3แล้วก็9ยกกำลัง3ดูนะครับว่าเลขเหล่านี้จะได้เป็นอะไรบ้างนะครับ1กำลัง3แน่นอนได้1นะครับ2กำลัง3ได้8 3กำลัง3ได้3 3 9 9 3 27นะครับส่วน4จะกลายเป็นอะไร4 4 16 16 4เป็น64นะครับถ้า5เป็น125ครับถ้า6กำลัง3เป็นเท่าไหร่วะ6 6 36ใช่ป่ะ36คูณกับ6 6 6ได้36ใส่6ทด3 3 6 18 19 20 21เป็น216ดูนะ216นะครับถ้า7ครับ7กำลัง3 7 7 49ใช่ไหม49เอาไปคูณ7อีกทีนึงนี่คูณกันให้ดูสดๆนะครับ9 7 63ใส่3ทด6นะครับ9 7 6 3 4 7 28 28บวกอีก6ก็กลายเป็น29 30 31 32 33 34 34นะครับเป็น3 4 3ถ้า8กำลัง3ล่ะ8 8เป็น64นะครับก็คูณกับ8อีกทีหนึ่ง8 4 32นะครับใส่2ทด3 8 6 48 4 9 50 51เป็น5 1 2 5 1 2อ่ะเลข9บ้าง9 9เป็นเท่าไหร่นะ81ใช่ป่ะแล้วก็คูณกับ9คือ9 1 9 9 8 72เป็น729เอาละครูคูณทำบ้าอะไรวะครูจะมาเขียนให้ดูทำบ้าอะไรวะเฮ้ยมันเป็นข้อสังเกตเว้ย เอ็งดูนะเว้ย ไม่ว่าเลขอะไรก็ตามนะเว้ยพอเอามายกกำลัง3แล้วนะ เนี่ยนะครับเลขที่ลงท้ายด้วย0 1 2 3 4 5 6 7 8 9เนี่ยนะครับพอยกกำลัง3ปุ๊บนะเฮ้ยถ้า0ยกกำลัง3มันจะได้เลข0ใช่ไหมถ้า1ยกกำลัง3ก็จะได้เลข1ถ้า2ยกกำลัง3จะได้8ใช่ไหมครับครูจะให้ดูแต่เลขท้ายเพราะฉะนั้นเลขข้างหน้าครูจะลบออกนะครับนี่นะดูนะดูนะครับนี่ลบออกลบออกลบออก ใส่เอฟเฟกต์ด้วยอ้าวล่ะ หนูสังเกตเห็นอะไรจากนี้บ้างดูนะครับเลขท้ายของมันเว้ยเลขท้ายของมันเองดูให้ดีนะครับถ้าเอาเลขที่ลงท้ายด้วย0เว้ยไปยกกำลัง3ก็จะได้ ผลลัพธ์ออกมาเป็น0เหมือนกัน ลงท้ายด้วย0เหมือนกันถ้าเอาเลข1ไปยกกำลัง3นะครับที่ลงท้ายด้วย1ไม่ว่าจะเป็น11 21 31 41เงี้ยนะครับผลลัพธ์ออกมาจะต้องลงท้ายด้วย1เหมือนเดิมนะครับส่วนถ้า2ครับจะเป็น8ครับถ้า3จะกลายเป็น7ถ้า4จะกลายเป็น4ถ้า5ก็เป็น5เหมือนเดิมถ้า6ก็เป็น6เหมือนเดิมถ้า7จะกลายเป็น3ถ้า8จะกลายเป็น2ถ้า9เฮ้ยไม่พอถ้า9จะกลายเป็น9เหมือนเดิม เฮ้ยนี่ไงหนูดูนะครับสังเกตมาเวลาเราจับอะไรก็ตามไปยกกำลัง3นะเว้ยส่วนใหญ่มันมักจะได้เลขท้ายเลขเดิมนะครับจะมีเลขที่ไม่เหมือนเดิมก็คือนี่ครับคู่นี้ คือ2กับ8แล้วก็3กับ7เห็นไหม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 2กับ8แล้วก็3กับ7ครับ2 8กับ3 7แต่เราสังเกตนะครับคู่นี้มันเหมือนกับ8กับ2บวกกันได้เท่าไหร่ได้10ใช่ไหม3กับ7ก็บวกกันได้10มันเหมือนเป็นคู่ตรงข้ามกันนะครับเพราะฉะนั้นถ้าหนูเห็นอย่างเช่น22เนี่ยถ้าครูเอายกกำลัง3ปุ๊บหนูจะรู้เลยว่า22ยกกำลัง3ลงท้ายด้วย8โอเคไหมครับถ้าสมมุติว่าเป็น63ยกกำลัง3เนี่ยนะครับก็จะได้เลขออกมาลงท้ายด้วย7อย่างนี้นะอ้าวแล้วมันใช้ช่วยถอดรูทให้เร็วได้ยังไง มันสามารถช่วยให้ถอดรูทได้เร็วได้สิครับเพราะว่าในเมื่อเรารู้เลขท้ายนะครับเรารู้ผลลัพธ์ของมันถ้าสมมุติหนูไปเจอผลลัพธ์ในรูทแล้วมันลงท้ายด้วย7หนูก็ต้องเดาได้เลยว่าต้นกำเนิดของมันต้องลงท้ายด้วย3นึกภาพออกไหมเพราะฉะนั้นเราก็จะสามารถจำได้ขั้นแรกเองต้องจำตรงนี้ก่อนนะครับ0เป็น0
Okay.
1เป็น1นะครับถ้า2เป็น8 3เป็น7 4เป็น4 5เป็น5 6เป็น6ถ้า3เป็น7เอ้ยถ้า7เป็น3ถ้า8เป็น2มันก็เป็นคู่กันอยู่อย่างเงี้ยมันมีแค่นี้เองนะครับพอรู้งี้ปุ๊บถอดรากได้เลยนะครับถอดยังไงดูนี่ดูนี่ดูนี่ ดูข้างล่างเลยเดี๋ยวทำวิธีให้ดูนะครับข้างล่างนะครับจำตรงนี้ก่อนนะถ้าจำได้แล้วไปดูข้างล่าง5ข้อตะกี้ครูบอกว่าเท่าไหร่นะ ถอดรากที่3ของ4096ออกมาได้เท่าไหร่16ใช่ไหมวิธีการดูของครูก็นี่ไงครูก็ดูครับเลขท้ายของมันเป็นเลขอะไรเลข6แสดงว่าต้นกำเนิดของมันมันต้องเกิดจากเลขที่ลงท้ายด้วย6ยกกำลัง3นี่นะเกิดจาก6ยกกำลัง3ทีนี้เฮ้ยแล้วมันตั้ง 4,000 ครูแบงค์จะเดาได้ยังไงล่ะครับว่าตั้ง 4,000 เดาไม่ยากอย่างนี้ลูกหนูลองคิดดูนะครับถ้าเอา10ไปยกกำลัง3เนี่ยนะจะได้เท่ากับ 1,000 ใช่ปะ ถูกไหมงั้นถ้าสมมติเลขอย่างข้อแรกเนี่ย512นี่มันถึงพันปะ มันไม่ถึงพันถ้ามันไม่ถึงพันก็แสดงว่ามันไม่ถึงเลข10นะอย่างข้อ1เนี่ยนะครับเป็น512เนี่ยถ้าครูหารากที่3นะครับของ512เนี่ย ครูเห็นลงท้ายด้วย2ครูก็ตอบแล้วว่ามันเป็น8ครับ เห็นปะเพราะมัน2มันคู่กับใครคู่กับ8ครูก็รู้แล้วว่า2เนี่ยมันต้องมาจาก8แล้ว8ยกกำลัง3ได้512จริงๆนะครับอ้าวครูแล้วรู้ได้ไงทำไมไม่เป็น18อ้าวเพราะว่าถ้ามันเป็น18มันต้องเกิน 1,000 ครับนี่ไงเพราะ10กำลัง3ได้ 1,000 งั้นทีนี้เรามาดูบ้างว่าถ้าเป็น20กำลัง3ได้เท่าไหร่20กำลัง3จะได้ 8,000 เฮ้ยอย่างนี้แสดงว่าเป็นเลขอะไรก็ตามถ้ามันไม่เกิน 8,000 นะครับก็ยังต้องเป็นเลขอยู่ใน10อยู่ป่ะถูกไหมอย่างเนี้ย4096เนี่ยนะครับมันเป็นไง มันยังไม่ถึงไทยเลยยังไม่ถึง 8,000 เลยครูก็เลยเดาว่าเป็นเลขอะไร16แล้วมันก็ตอบ16จริงๆนะครับแบบนี้เลยส่วนใหญ่โจทย์รากที่3ของโรงเรียนหรือว่าที่ไหนก็ตามนะครับมักจะถอดรากที่3ออกมาได้นะครับอันนี้เอาไว้ถอดลงตัวนะเว้ยมักจะถอดออกมาได้นะครับเอาล่ะดูข้อต่อไปอย่างข้อ3นี้อ่ะดูถ้าครูให้หารากที่3อ่ะซูมไปหน่อยแล้วกันหารากที่3ของ3 2 7 6เฮ้ยขึ้นมาทำไมละ power เฮ้ยลงไป 3 2 7 6 6 8 ใช่ป่ะรากที่3นะครับทีนี้ครูเห็นเลขอะไรอยู่ข้างท้ายเห็นเลข8แสดงว่าต้นกำเนิดเป็นอะไรเป็นเลข2ครูใส่เลข2ไว้เลยนะครับใส่เลข2ไว้แล้วทีนี้ก็ดูตั้งเท่าไหร่เนี่ย 32,000 แล้วจะเดาเป็นเลขอะไรอยู่ข้างหน้ามันล่ะก็ตะกี้อ่ะ10กำลัง3ได้ 1,000 20กำลัง3ได้ 8,000 เราก็ลองเด30กำลัง3 3 3 9 9 3 27เป็น 27,000 ละโห 27,000 ละถ้า40กำลัง3ครูว่าแม่งไปไกลอ่ะลองดูดิ40กำลัง3 4 4 16 16 4 64เป็น 64,000 เห็นไหม มันถึง 64,000 ไหมไอ้3276เนี่ยมันไม่ถึงงั้นก็ต้องเดาว่าเป็นเลขอะไร32ยกกำลัง3เพราะฉะนั้นถอดรากที่3ออกมาได้เป็นเลข32ง่ายแค่นี้เลยเห็นไหม ง่ายมากเลยนะครับอ้าวดูต่ออันนี้เป็นแสนโอ้พี่น้องเป็นแสนก็ไม่ยากครับ ดูดิ185193นะครับลงท้ายด้วยอะไรลงท้ายด้วย3คู่กับใครล่ะคู่กับ7นะเห็น3ต่อ7อ้าวแล้วมันเป็นตั้งแสนนึงแน่โหนี่ก็จะแสนแล้ว40กำลัง3เนี่ยลอง50สิกำลัง3 5 5 25 25 525 125,000นะครับโอ้โห120,000แล้วนี่แสนเท่าไหร่180,000ถ้ายกกำลังเป็น6อีกทีนึงแม่งเกินทะลุครูเดาเลยข้อนี้57แล้วมันตอบ57จริงๆเห็นไหมง่ายไหม ถอดรากที่3ง่ายกว่ารากที่2เยอะครับน้องดูต่อมาอันนี้เท่าไหร่เอง 90,000 นะโดเอ้ยรากที่3ของ91125ลงท้ายด้วยอะไรลงท้ายด้วย5ต้นตอมันต้องมาเป็นเลขอะไรเลข5หมูตู้แล้วครับ 90,000 ดูดิเนี่ยไหน 90,000 นี่ไง40ตอบ45ยกกำลัง3ได้ 91,125 เสร็จแล้ววิธีการถอดรากที่3แบบเร็วๆมีโจทย์ไหมมีอันนี้ครูเขียนไว้นะครับกดเครื่องคิดเลขไว้เอาไว้ทำโชว์ให้ดูเฉยๆนะครับทีนี้มาดูโจทย์ดีกว่านี่โหแม่งง่ายจริงๆนะเว้ยมาดูนะนี่เรามาดูโจทย์ของครูนะครับ เทส11อ่ะ มาดูนี่เลยนี่64เห็นเลขอะไรเห็นเลข4เกินพันไหมไม่เกินตอบแล้ว4รากที่3เป็น4เห็น 1,000 ตอบ10ติดลบด้วยถ้ามันเป็นลบก็ตอบลบถ้ามันบวกก็ตอบบวกแค่นี้รากที่3คิดง่ายอันนี้เป็นลบก็ตอบลบเห็นเลขอะไรเห็นเลข6ก็ตอบแม่งเลย6ยกกำลัง3ง่ายอ่ะ216นี่ครับเป็นเศษเป็นส่วนเองก็ถอดข้างบนถอดข้างล่างด้วยเว้ยนะถามว่ารากที่3ข้างบนเห็นเลข6เอาเฮ้ย ข้อนี้ไม่ได้ข้อนี้ไม่ได้ นี่เลขข้อนี้เป็นแบบแยกตัวประกอบนะครับอ่ะเรามาดูข้อที่มันลงตัวก่อนนี่อ่ะ1728นะครับถ้าถอดรากที่3เห็นเลขอะไรเห็นเลข8เกินพันไหมเกินพันแต่ไม่ถึง 8,000 แสดงว่าต้องเป็น12ยกกำลัง3ติดลบ ตอบเลย อ่ะอันนี้ครับ729เห็นเลข9ครูตอบแล้ว9ไม่ถึงพันนะครับ1331เกินพันนี่แสดงว่าต้องเป็น10กว่าๆแน่ๆนะครับ10อะไรลงท้ายด้วย1ก็ตอบ11ตอบ9ส่วน11กำลัง3ได้ตัวเนี้ยนะเห็นไหม ทีนี้มาเจอทศนิยมครับ ทศนิยมนี่ วิธีการของครูนะครับก็คือว่าไม่ต้องไปดูทศนิยมมันเลยครับดูแค่ตัวเลขมันคืออะไร1728ดูแค่นี้แล้วใส่เลขได้เลยนะครับ1728ลงท้ายด้วย8มันก็ต้องมาจากใคร2ก็เป็น12ถูกป่ะทีนี้มันเป็นทศนิยมทั้งหมดกี่ตำแหน่งค่อยมาดูทีหลังนะครับมันเป็นทั้งหมด6ตำแหน่งทีนี้6ตำแหน่งเนี่ยมันเกิดจากกี่ตำแหน่งคูณกันกี่ครั้งล่ะมันก็ต้องบอก2ตำแหน่งคูณ2ตำแหน่งคูณ2ตำแหน่งใช่ป่ะครับมันก็ได้เป็น6ตำแหน่งเพราะฉะนั้นก็เลยไอ้6ตำแหน่งเอาไปหาร3ได้2เพราะฉะนั้นทศนิยมเวลาเขาตอบก็เลยต้องตอบเป็น 0.12 ก็คือมี2ตำแหน่งเหมือนกันตอบแล้ว เห็นเลข3ก็ตอบเลข7เอามานี่ 70,000 กว่าเฮ้ย 70,000 กว่าแอบไปดูหน่อยด้วย 70,000 ตรงไหน 70,000 เอาอยู่นี่เว้ยอยู่นี่ 70,000 นี่เลยใครไปแล้วเลย40แต่ไม่ถึง50ใช่ไหมงั้นก็ต้องเดาว่ามันเป็น40กว่าใช่ป่ะมาดู40เท่าไหร่ล่ะก็ตอบแล้วครับติดลบ42เพราะมันเสือกลงท้ายด้วย8แค่นี้เอง มาดูนี้โอ้โหเคียอะไรเนี่ย9โห9แสนกว่านี่ไม่ทำแล้วกันนะครับรู้สึกว่าจะเป็น99มั้ง99ยกกำลัง3นะครับก็ทศนิยมกี่ตำแหน่งเนี่ย1 2 3 4 5 6 7 8 9ตำแหน่งก็แบ่งไปเป็น 0.00 เป็น3ตำแหน่งเหมือนกันนะครับก็ขอจบคลิปนี้นะครับสำหรับคลิปแรกในการถอดรากที่3แบบรวดเร็วสายฟ้าแลบนะครับสายฟ้าแลบจริงๆลองไปใช้ดูนะครับมันได้จริงๆนะ ได้ 100% นะครับแต่เงื่อนไขก็คือว่า ไอ้โจทย์ที่ครูเขาถามให้เขาแค่แยกรากที่3เนี่ยแม่งต้องเป็นโจทย์ที่แยกลงตัวนะเว้ยถ้าแยกไม่ลงตัวเองก็ต้องไปแยกตัวประกอบเหมือนเดิมนั่นแหละนะครับแต่ส่วนใหญ่แล้วโจทย์ที่หารากที่3เนี่ยมันเองไปทำข้อสอบเองต้องมีเซนส์เว้ยว่าเฮ้ยข้อนี้แม่งแยกลงตัวว่ะนะครับเพราะฉะนั้นก็หวังว่าตรงนี้จะเป็นประโยชน์กับน้องๆในการที่จะเอาไปทำข้อสอบหรืออะไรหรือการแยก รากที่3หรือการยกกำลัง3ได้เร็วขึ้นนะครับก็คลิปนี้ขอลาคลิปแรกไปก่อนนะครับคลิปต่อไป
Okay.
จะเป็นการ ถอดรากที่2แบบเร็วๆบ้างนะครับเอาล่ะ คลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนครับบ๊ายบาย YouTube